ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ด้วยค่ะ
จบข่าวและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องแม่โขงและสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้จิตตังภาวิตังมหาโตสังวัตติจิตที่ฝึกดีแล้วเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักปกคลุมเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานของจีนครับภายในระยะเวลา หก ชั่วโมงมีปริมาณหิมะสูงถึง สิบ เซนติเมตรกระทบกับการคมนาคมขนส่งนะครับ
สนามบินก็ต้องยกเลิกเที่ยวบินนะคะขณะเดียวกันรถไฟกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เที่ยวหยุดให้บริการประชาชนติดค้างอยู่ที่สถานีเป็นจำนวนมากค่ะส่วนถนนทางด่วนหลายสายก็ถูกปิดและโรงเรียนหลายแห่งปิดการเรียนการสอนด้วยลากันพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ